อ่ะก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆและก็สมาชิก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับก็มาพบเจอกันอีกคลิปหนึ่งสำหรับชุดแนวทางของเรา อ่าคลิปนี้เราจะพามาดูไอ้เลขเด่นของเรากันนะว่าเราจะมาดูสูตรไหนกันเพราะว่าสูตรมันก็มีเยอะนะเพื่อนก็ได้เรียงไปทีละสูตรกันก่อน อันนี้จะเป็นชุดบนนะ ก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะพามาดูชุดอันนี้ดีกว่าอันนี้ชุดนี้ก็น่าสนใจนะก็ งวดที่แล้วก็มาคู่โต๊ด ก็บอกว่าให้หมดหน้ากระดาษจากหลุดก็ค่อยหลุดก็ มาตามคาดนะมาทั้งสองสูตรก็คือเก้าแล้วก็สามเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ชุดนี้ แล้วก็อีกชุดหนึ่งเออชุดนี้จะเป็นเด่นเด่นล่างสถิติก็ถือว่าเดินมาดีเดินมายาวนะแต่ที่สำคัญงวดที่แล้วเราก็ตัด ตัดดับผ่านไปนะ ไอ้ตัดเจ็ดกับสองก็ถือว่าผ่านไปสำหรับชุดนี้ แล้วก็ชุดเด่นบนชุดนี้ก็ ก็เข้าอยู่ที่เลขสามมาที่หลักร้อย งวดก่อนมาที่หลักสิบนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันเพื่อนเดี๋ยวพามาดู เออชุดเด่นตัวนี้ที่เราเอาไปจับชุดสามตัวพลาดไปมันก็เข้า อย่างละสูตรเองนะก็คือชุดแรกของเรา มาเข้าที่สูตรแรก ชุด ชุดที่ สามของเรามาเข้าที่สูตรแรก แล้วก็ชุดที่สองของเรามาเข้าอยู่ที่ชุดหนึ่งกับ ชุดสองอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันชุดบนมันก็มีเยอะอยู่นะ ก็เดี๋ยวคัดมาให้อ่ะมาดูชุดนี้กันก่อนดีกว่าของเรา ชุดนี้ก็ ไม่น่าพลาดนะชุดนี้ก็มาเข้า ทั้งสามสูตรเลยเป็นบนล่างอันนี้เก้าและศูนย์นี้ ก็คือ มาอยู่ที่ บนนะก็ถือว่า ผ่านไป อันนี้มาสองตัว ก็มาที่บนก็ถือว่าผ่านไป อันนี้ มาที่เลขสามก็ถือว่าผ่านไปสำหรับชุดนี้แล้วก็อีกชุดหนึ่งของเรา ก็คือชุดนี้ เลขเก้ามาที่สิบบน แต่ไอชุดนี้แปดและเก้าเราไป ฟันที่ เลขล่างเนาะเพราะว่าเราเป็นเน้นที่แปดไงงวดที่แล้วแต่เข้ามาบนก็มาที่เลขเก้านะงวดนี้ อู้นั่นเป็นไปได้ไงชุดที่เราจับไป มันไม่ติดเก้าเพื่อนก็คือชุดเนี้ย มันไม่ติดเก้าแม้แต่สูตรเดียวเลยแล้วก็เลยพลาดโอกาสไปสำหรับชุดนี้เราไปได้อยู่ที่ สอง สองและสามนี่แหละเป็นตัวเด่นมา งวดเก่าก็ผ่านไปงวดใหม่ก็เริ่มขึ้นมาแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ก็เริ่มทยอยลงชุดแนวทางไปผมเองก็หาเวลาว่างๆเอามาลงให้กับเพื่อนสมาชิก คิดว่าจะลงชุดสองตัวล่างให้กับเพื่อนๆก่อนเลยแต่เราจะมาดูตัวเด่นชุดนี้กันก่อนเพราะว่า ตัวนี้เอาไว้เปรียบเทียบไงไว้เปรียบเทียบกับชุดแนวทางของเราเพราะว่าถ้าเกิดเราได้ลงชุด ชุดล่างของเราแบบนี้ไปแล้วเพราะว่ามันจะเป็นตัวเลขชุดเดียวของเราก็คือจะเป็นชุด แรกแล้วก็ชุดเดียวแล้วก็เป็นชุดสุดท้ายมาจนยันมาถึงชุดสรุปก็คือชุดนี้แหละเดี๋ยวต้องมาคัดหาจากตัวเด่นจากชุดแนวทางของเราที่เรามีก่อนว่าจะเป็นชุดไหนอ่ะก่อนที่จะมาดูแนวทางเราก็มาฝากคำเตือนกันก่อนนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าทุกๆแนวทางเป็นแค่การคำนวณสถิติย้อนหลังเราเองก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าชุดแนวทางจะเข้า หรือไม่เข้าอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนสมาชิกอีกทีหนึ่งผมเองก็เป็นแค่สื่อในการนำเสนอเท่านั้นนะครับเพื่อนดังนั้นแล้วก็พิจารณาให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้แล้วก็ตัดสินใจนะเพื่อนมามาดูไอ้สูตรของเรากันก็คือชุดนี้ เข้าเดี๋ยวแต้มสีให้เขาก่อนจะได้ดู อืมจะได้ดูแบบเด่นๆหน่อย ก็ถือว่าเขาก็เดินมาดีนะเพื่อน ที่สำคัญเป็นเลขแค่สองตัวเอง แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นบนหรือล่าง บางครั้งเราก็อย่างพวกนี้เราก็ฟันถูกนะเพื่อนเราก็ฟันถูกอยู่นะว่ามาบนมาบนมาล่างมาอะไรก็ฟันของเราก็ฟันไปถูกอยู่เพื่อนๆสมาชิกเก่าก็คงจะรู้ดี มามาดูกันก็คือเลขที่ออกนั่นเพื่อนก็คือห้า เอาอีกแล้ว ห้าศูนย์เจ็ด แล้วก็ สามเก้าสอง ศูนย์หก สองสี่สาม ศูนย์หนึ่งเจ็ด สองเก้าเก้า เจ็ด สามหก ผมยังไม่ได้คำนวณนั่นเพื่อนยังไงก็ไล่เรียงไปพร้อมๆกันนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ทบทวนก็คือ มาลงคลิปอัดแล้วก็จะปล่อยไปเลยไม่ต้องไปตัดต่ออะไรทั้งนั้นเอาสดๆไปเลยเพื่อนจะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่ากลัวจะไปตัดต่ออะไรกลัวจะไปรอโหลดรออะไรมันนานเพื่อนเสียเวลาผมเปล่าๆเอาที่สำคัญเอา คิดยังไงได้ยังไงเราลงไปอย่างนั้นเพื่อนๆถ้าเกิดมันจะถูกมันก็ถูกเองแหละมาสูตรแรกเราก็จะใช้ หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างก็คือเลขหกนั่นเพื่อน หน่วยล่างบวกหน่วยคอหนึ่งหน่วยคอหนึ่งก็คือเลขสาม อ่าคือหน่วยล่างบวกหน่วยคอหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับหกบวกสามก็ได้เก้า เก้า และศูนย์ตัวเดิมอีกแล้วอันนี้จะมาบนหรือมาล่าง ก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยวมาดูสูตรสองก่อน เพราะว่าผมยังไม่ได้คำนวณชุดพวกนี้เลยเลยไม่รู้ว่าจะฟันตัวไหนเหมือนทุกๆงวด เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาทบทวนให้อีกทีหนึ่งก็แล้วกันดูเอาตัวเด่นไปก่อนเพื่อนสำหรับสูตรที่สองก็คือหน่วยข้อหนึ่งนั่นเพื่อน ก็คือ หน่วยข้อหนึ่ง ก็คือเลขสามนี่แหละ หน่วยข้อหนึ่ง กับสิบข้อสอง สิบข้อสองก็คือเลขหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ สามบวกหนึ่งก็เป็นสี่ สี่ ห้า น่าจะมาบนนะชุดนี้สี่และห้า สี่และห้าน่าจะมาบน สี่และห้าน่าจะมาบนเอาเขียนลงไว้ก่อนดีกว่า น่าจะมาบน แม่ถ้าเกิดว่างวดที่แล้วถ้าเกิดว่ามันเรารู้แบบนี้นอนเพื่อนจับ สาม สอง เก้าได้ได้แบบคู่โต๊ดไปเลยนะนี่ ถ้าเกิดเขามาบนครบแบบนี้เขาไม่มาสลับมาล่างเหมือนกับชุดพวกนี้ไง อ่ะมาดูชุดที่สามกันต่อเลย <coughs> ใจเย็นๆนั่นเพื่อนไม่ต้องไปรีบร้อน ถ้าเกิดเราไปเร่งมากเดี๋ยวมันผิดมาเนี่ยมันจะยุ่ง ก็คือเราจะใช้หลักพันนะอันนี้ หลักพันนะทีนี้ก็คือเลขเจ็ด หลักพันบวกกับหน่วยข้อสี่ หน่วยข้อสี่นั้นก็คือเลขหกนะ ก็จะได้เท่ากับเจ็ดบวกหกก็ได้เท่ากับสาม และก็สี่ เห็นตัวชนแล้ว สามและสี่นี้ผมฟันให้เป็นบนไปเลย ฟันให้เป็นบน ที่รู้ว่าสาม สี่ ห้ามาแล้วนี่ สาม สี่ ห้า เอาเป็นบนไปเลย ส่วนเก้าและศูนย์นี้เก้าและศูนย์นี้ เอางี้ดีกว่าผมไม่มั่นใจเอาเป็นบนล่างไปเลยชุดนี้ อ่ะเผื่อๆไว้เพราะว่าเราก็ยังไม่แน่ใจมามามาดูสูตรอีกสองสูตรของเรากันก็คือชุดนี้ หน้าศูนย์หน้าชุดนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะก็คือชุดนี้นะเพื่อน ก็คือ ห้า ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า สอง ศูนย์ หก สอง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า เก้า เจ็ด สาม หก นี่ แบบนี้แหละเพื่อน ก็คือตำแหน่งแรกนะก็คือตามนี้แหละก็คือ หลักแสน อันนี้สิบข้อสองหรือเปล่า อันนี้สิบข้อสองก็จะได้ เท่ากับ ก็ห้าบวกหนึ่งก็ได้เท่ากับหก เจ็ดโอ้อันนี้ผมกลัวมาล่างเว้ย อันนี้มาบนเนาะอันนี้ผิดนะนี่ อันนี้บน ผิด บนอืม อันนี้บน อันนี้หกและเจ็ด ผมคิดว่าน่าจะมาล่างนะชุดนี้ เดี๋ยวดูชุดนี้ก่อน ก็คือ หลักพัน ก็คือเลขเจ็ด บวกหน่วยล่าง ก็คือเลขหก ก็จะมาได้อยู่ที่ สามสี่ โอ้เห็นแวบๆนะเพื่อน สามสี่ สามสี่นี้รู้สึกว่าจะเห็นแวบๆอยู่นะ นี่มาชนกับชุดนี้ ชุดสามสี่เห็นไหมการคำนวณ ก็แตกต่างกันนะมาได้อยู่สี่ สาม สี่อันนี้ก็มาสี่ ห้า ดังนั้นแล้วพยายามเกาะสามสี่เอาไว้นั่นเพื่อน สามสี่พยายามเกาะเอาไว้ <coughs> เพราะว่ามันมาชนถึงสองสูตรแล้วก็อีกชุดหนึ่ง หกกับเจ็ดเนี่ย หกกับเจ็ดนี้ผมตีเป็นบนนะเพราะว่าผมจะให้เป็นบนดีกว่าชุดนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดถึง ล่างนะงวดนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดผมคิดว่า น่าจะติดตัวดับล่างของผม เอางั้นชุดนี้ถ้าเกิดว่าดับล่างก็ต้องเป็นบนแล้วแหละ บนถ้าเกิดว่าเขาเดินต่อน่าจะเป็นบนนะเดี๋ยวแต้มสีให้เขาก่อน มันดูแล้วมัน ไม่เข้ากันเอา งวดนี้ไม่ชน แล้วนี่ล่ะสามสี่นี้ก็ น่าจะเป็นบนเอา งวดนี้ฟันบนหมดนั่นแหละถ้าเกิดว่ามันไม่ชนกันแบบนี้ก็ง่ายๆนั่นเพื่อน ก็คือ สาม อ่า หกสาม เจ็ด สามหกสี่เจ็ดสี่หรือหรือเราจะมาจับกับชุดนี้ก็ได้นี่เพื่อน ก็คือ หกสามเก้า หกสามศูนย์ เจ็ดสามเก้า เจ็ดสามศูนย์อ่ะทำนองนี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาจับให้ชุดนี้เผื่อเขาจะมาครบแบบนี้อีกใครจะไปรู้เนาะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาจับให้เดี๋ยวเราจะไปดูตัวดิน ชุดบนของเราก็เข้าอยู่หลายสูตรอยู่นะเอาเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามก็แล้วกันสำหรับชุดเด่นของเราชุดนี้ผมคิดว่าน่าจะเอาชุดนี้แหละไปเพราะว่างวดที่แล้วเราให้ความหวังกับชุดนี้มากเกินไปก็เลยพลาดโอกาสชุดบนไปชุดสามตัวบนของเราก็เลยพลาดโอกาสไปเพราะว่ามันไม่ติดเก้ามาแม้แต่ไอ้สูตรเดียวเลยแต่ว่ามาติดอยู่แค่ สองและสาม สามและสี่ทำนองเนี้ยก็เยอะแยะอยู่เอ้ายังไงยังไงเพื่อนๆก็รอติดตามก็แล้วกันใจเย็นนะเพื่อนไม่ต้องรีบร้อนถ้าเกิดเพื่อนๆสมาชิกเก่าเพื่อนๆ เอฟ ซี คนเก่าน่ะเขามีสูตรของผมอยู่แล้วเขาน่าจะล่วงหน้าไปก่อน ไปแล้วก็ไม่ว่ากันเดี๋ยวจะมา ทบทวนคำนวณให้อีกทีนึงถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาบอกมาด้วยนะเออสูตรนั้นสมาชิกเก่าน่าจะรู้ว่าสูตรนั้นบวกผิดอะไรคำนวณผิดก็ทักทายมาพูดคุยกันได้นั่นเพื่อนเพราะว่าเราก็ ไอพอลงไออัดเสร็จเราก็ลงปล่อยไปเลยนั่นเพื่อนยังไม่ได้ไปอะไรมากมาย ก็ ให้เพื่อนๆเอาไปดูกันเลยเอาเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพามาดูชุดสองตัวล่างดีกว่าเอาส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ